สวัสดีฮะ ก็วันนี้เราจะมาแนะนำ แอปออกกำลังกายแล้วกันเนาะสำหรับใครที่ว่าไม่รู้จะออกยังไงอะไรดี ก็ทำที่บ้านได้ง่ายๆนะ ชื่อแอป ดูไหนวะ นี่ Home อะไร Workout เหรอ โหลดฟรีนะฮะ นี่ผมก็ ออกมา 14 วันแล้วนะฮะ อันนี้คือแบบ พื้นฐาน ช่วงบนช่วงล่างนี่แล้วก็มีให้เลือกอีกอะเน้นตรงไหนซิกแพค กล้ามหน้าอก กล้ามแขนขา ช่วงหลังฮะก็มีระดับอันเมื่อกี้ beginner ฮะก็สูงขึ้นมาเรื่อยๆฮะ มี advance ก็มี ก็ประมาณนี้ฮะออกง่ายๆ เนี่ยก็แต่ละวันก็จะมีแต่ละท่า อะไรสอนหมดนะฮะ ก็เป็นแอปที่ดีก็ มันก็ ออกกำลังกายก็ดีเหมือนกันฮะอย่างบางท่าเนี่ยเมื่อก่อน เคยทำได้แค่10ทีแต่เดี๋ยวนี้ก็รู้สึกว่าดีขึ้นน่ะ ทำได้ หลายครั้งขึ้นนะฮะ ก็ ออกหันมาออกกำลังกายกันดีกว่าเนาะมาแนะนำแค่นี้แหละไปแล้วบ๊ายบาย